สวัสดีค่ะ พี่ตั๊กนะคะ สบู่สมุนจะมาแนะนำสบู่สมุนไพล KhajeeSoap นะคะ Natural ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับสาวๆที่แบบไม่อยากยุ่งยากในการขัดผิวนะคะ เดี๋ยวพี่ตั๊กจะโชว์เนื้อข้างในของตัวสบู่นะคะ เมื่อเราแกะออกมาเนื้อสบู่มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้จะมีถุงซีลไว้อีกต่างหากข้างในนะนะเดี๋ยวเรามาดูเนื้อข้างในชัดๆกันดีกว่าค่ะ นี่คือนี่คือเนื้อข้างในของสบู่ KhajeeSoap นะคะ เขาจะมีเมล็ดกาแฟผสมเข้าไปเป็นเมล็ดกาแฟ อเมริกานะคะสำหรับขัดผิวโดยเฉพาะทำให้ผิวเราเนียน แบบจุดด่างดำเป็นสิวอะไรก็หายนะคะ มันช่วยลดทำให้ผิวสะอาดปลอดภัยไม่แพ้ ส่วนตัวเขาจะมีกลิ่นมะขามกลิ่นไพลหอมๆอ่อนๆน่าใช้ อันนี้ใช้ได้นานเป็นเดือนเลยนะคะ สำหรับขัดผิวถูผิวทำความสะอาดไปใน